อยากจะบอกว่าวันนี้ Brookhaven ของเรามีการอัปเดตใหม่อีกแล้วนะทุกคน
ใช่แล้วอัปเดตมาคราวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะจะบอกให้
ถูกต้องเลยและที่สำคัญนะอะไรเขียวๆข้างหลังนั่นน่ะ
อันนั้นรถของพี่เอกเอง
ฮะรถของพี่เอกเหรอ
ใช่แล้วเป็นรถของหน่วยจู่โจมพิเศษ
ว้าสุดยอดไปเลยทำไมเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้นะ
อ้าวก็เปลี่ยนได้อยู่แล้วอ่ะ
เปลี่ยนได้อยู่แล้วยังไงอะปกติแล้วจะเปลี่ยนสีไม่ได้นี่นา
ก็อัปเดตแล้วไงก็เลยเปลี่ยนได้
โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้นะเราสามารถอัปเกรดรถจู่โจมได้เป็นแบบสีเขียวได้ด้วย
จริงๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถอย่างอื่นก็ได้แต่พี่เอกชอบรถแบบนี้
โอ้สุดยอดไปเลยสีอย่างสวยเลยละขอบอกแล้วนี่หยุดทำไมอ่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ออะเดี๋ยวก่อนอุตะ โอ้พวกเบกมาดูอะไรนี่แล้ว
ดูอะไรอ่ะ
นี่ไงรถหน่วยจู่โจมของพี่เอกนะกลายเป็นสีชมพู
อ๋อแล้วฉันเปลี่ยนได้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวฉันลองดูหน่อยก็แล้วกันนะอยู่ไหนนะหาไม่เจอ
อยู่ลงไปข้างล่างใกล้ๆกับรถเก็บขยะ
ไหนอ่ะ
ลงไปอีก
ลงไปอีกเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วตรงไหนน่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วจริงด้วยเดี๋ยวก่อนทำไมยังไม่เห็นมีสีอะไรหรอ
ขึ้นไปก่อนสิ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปก่อนงั้นเหรอ
ใช่แล้วโอ้ยจะดันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งฮือจึบนี่ได้แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้จริงๆนะเนี่ยทุกคน
นี่ไงเป็นสีชมพูเห็นเปล่า
โอ้สุดยอดไปเลยอย่าบอกนะว่านี่คือการอัปเดตอันใหม่ใช่หรือเปล่า
ถูกต้องเลยพี่ฝนเรามีอัปเดตเกี่ยวกับรถเยอะเหมือนกันนะ
อัปเดตเกี่ยวกับรถเยอะงั้นเหรอ
ใช่
นี่ตุ่มอะไร
นี่ไงไซเรน
โอ้โหอย่างเท่เลยมาเข้าแถวเร็วเข้า
ฮะแล้วจะไปไหนกันเหรอ
เดี๋ยวเราจะขับรถเที่ยวในเมืองกันก่อนดีกว่าดูท่าทางนะเปลี่ยนเป็นสีไหนก็ได้นี่สุดยอดไปเลยเดี๋ยวขับผิดทาง
อ้าวแล้วจะไปไหนเนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนจะไปขับรถเล่นสักหน่อยนึงอะนะ
อ้าวไปทางนู้นเหรอเดี๋ยวเพกยูเทิร์นกลับไปให้
มาทางนี้แล้วเข้าเห็น ป้าย Brookhaven เขาบอกเราตั้งแต่ตอนเข้าเกมเขาบอกว่ามีการอัปเดตอย่างอื่นอีกนะเนี่ยขอบอก
ถูกต้องนอกจากรถคันนี้ยังมีรถคันอื่นอีกพี่ฝน
รถคันไหนงั้นเหรอ
รถบัส
รถบัสอ๋อคันเนี้ยเหรอ
ใช่รถบัส
ไหนอ่ะ อ้าวก็เหมือนเดิม
เหมือนที่ไหนขึ้นไปก่อน
<laughs> ก็เหมือนเดิมไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนหรอ
ขึ้นก่อนดิ
ต้องขึ้นก่อนงั้นเหรอ
ใช่
ขึ้นแล้วไปไงอ่ะ
ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเปลี่ยน
กดเปลี่ยนไหนอ่ะ
นั่นไงปุ่มเปลี่ยนน่ะ
อ๋อนี่ไงเราจะต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนไฟฉาย
เดี๋ยว ไม่เอารถคันนี้
เดี๋ยวลองขับดูก่อนโอ้โหโอ้โหรถแรงซะด้วย
คันนี้ไม่เอาพี่เอกนั่งข้างหลังไม่ค่อยดี
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนแบบก่อนดีกว่านี่ไงเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนข้างหน้าหรอก
โอ้โหอันนี้เหรอ
เอ้ยอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะรถท่องเที่ยว
โอ้รถท่องเที่ยวโอ้โหพวกปิ๊กมาดูอะไรนี่แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีรถได้ด้วยนะเนี่ย
เนี่ยรถท่องเที่ยวเขาจะมี2ชั้น
โอ้แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมพี่เอกลอยได้นะ
พี่เอกก็นั่งเก้าอี้อยู่นั่นแหละ
แต่ว่ามันลอยได้นี่นะ
อ้าวเหรอ
นี่ไงลอยได้จริงด้วย
ลอยตรงไหนก็อยู่กับที่นี่ไง
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวในเมือง Brookhaven กันดีกว่านะ
และในเมืองเราจะไปเที่ยวตรงไหนได้อะ
นี่ไง ฉันว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เที่ยวในไร่ข้าวโพดเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่เคยเห็นอันนี้มาก่อนเลยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าหุ่นไล่กา
หุ่นไล่กาเหรอ
ปกติใช้ฟางแล้วก็เสื้อผ้าคนมาใส่ให้อ่ะ
โอ้เขาไว้ไล่ใครนะ
เอาไว้ไล่กา
โอ้รู้แล้วเอาไว้ไล่นกที่เวลาเขาเก็บเกี่ยวปลูกพืชปลูกข้าวใช่หรือเปล่า
ใช่ข้าวโพดนะก็จะโดนพวกกาลงมากินเงี้ยเขาก็เลยปลูกไล่ไว้
โอ้แบบนี้นี่เองมีหุ่นไล่กาตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่ยักรู้แห
รอฉันด้วย
ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะพาไปท่องเที่ยวต่อละนะ
ไปท่องเที่ยวที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะพาไปภูเขาแต่ก่อนอื่นนะเหมือนกับว่าเขามีอะไรอัปเกรดอีกแล้วนะฉันจำไม่ได้
อะไรอัปเกรดอะพี่ฝน
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันมาที่สว่างสว่างก่อนนะ
ขับช้าชะมัดเลยขับเร็วๆหน่อยพี่ฝน
ฮะใช่นึกออกแล้วนี่ไงที่เขามีการอัปเดตใหม่
อันไหนอ่ะ
อ้าวเอ๊ะทำไมในนี้ไม่มี
มีข้างบนน่ะอ๋อ max speed มีอยู่แล้วนี่นะ
อ๋อ ใช่แล้วอันนี้มีอยู่แล้วแต่แป๊บนึงก่อนนะนี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขับรถเขาเรียกว่าอะไรนะรถนำเที่ยวไปที่ภูเขากันดีกว่า
เขาเรียกรถทัวร์
นั่นแหละ <laughs> มาเร็วโอ้โหขับได้อย่างเร็วเลยอะ
<laughs> เดี๋ยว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  เอ้ย
โอ้โหขับแบบนี้ในชีวิตจริงไม่ได้นะทุกคน
ไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนกลับรถก่อนก็แล้วกัน
ก็กลับเลยดิ
นี่รถลอยได้
แหมถ้าจริงๆกลับได้อย่างนี้ก็ดีนะ
<laughs> ป้าพวกเราเดี๋ยวจะพาไปตรงนู้นเลยเขาเรียกว่าอะไรนะภูเขากับทะเลสาบ
มันไม่ใช่ทางลงสักหน่อยตรงนี้
อันนี้เป็นเกมทำได้อยู่แล้ว ชืบนี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะรถคันนี้เราสามารถสะเทินน้ำสะเทินบกได้นะเนี่ย
มันเป็นรถพี่ฝนไม่ใช่เรือดำน้ำ
นี่ไงมันไปได้เห็นหรือเปล่า
เออเออไปได้จริงด้วย
นี่ไงเดี๋ยวมาจอดตรงนี้ก่อนดีกว่าได้ข่าวมาว่าเขามีการอัปเดตรถเยอะเหมือนกันแล้วที่สำคัญนะมีรถสุดหรูคันใหม่เปลี่ยนสีเป็นสีลุ้งได้ด้วย
อ๋อถ้าเปลี่ยนสีเป็นสีรุ้งก็จะต้องเป็นรถแวนแน่นอน
รถแวนคันไหนน่ะ
รถแวนคันสีเนี่ยสีหาไม่เจอเดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
หาไม่เจอเหมือนกันเอ๊ะอะเดอยู่ไหนคันนี้หรือเปล่า
รถเป็นรถแวนเลยพี่ฝน
รถแวนอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นรถหน่วยจู่โจมเมื่อกี้นี้น่ะ
อยู่บนนะพี่เอกว่านะ
อยู่บนคันไหนนะปุ๊กปิ๊กช่วยฉันดูหน่อย
คันรถตู้สีขาวๆอ่ะ
รถตู้สีขาวๆคันนี้ใช่หรือเปล่า
อ๋อนี่เลยคันนี้เลย
อ๋อโหสุดยอดละเดี๋ยวโอ้โหเปลี่ยนเป็นสีลุ้งได้ด้วยเดี๋ยวโอ้เปลี่ยนหลายสีได้ด้วยพี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆได้อีกเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้รถสำนักข่าว
คันนี้รถอะไร
อันนี้รถขายอะไรนะพวกสายไหมไอติมอ่ะ
อ๋อดีชะมัดเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงคือตุ่มที่พี่ฝนกำลังตามหา
ฮะอะไรอ่ะ
ตุ่มเปลี่ยนล้อแม็ก
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วก็มีตุ่มที่สำหรับเขาเรียกว่าอะไรยกรถขึ้นมาได้ด้วย
เขาเรียกว่าก้านโชค
นั่นแหละโชคอัพ
โชคอัพด้วยนะ
ใช่แล้วถูกต้องเลยนี่อย่างเท่เดี๋ยวพาขึ้นเขา
ฮะขึ้นไปเนี่ยเหรอ
ถูกต้องเลย
ไหวใช่ไหม
ไว้แน่นอนพี่เอกเป็นคนขับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจะหล่นเนี่ย
ไหนจะหล่นเหรอ
มันจะหล่นมันสุดแล้วทางตัน
ทางตันแล้วเหรอ
นี่ไงตันแล้ว
นี่ไงขวามือยังไปต่อได้อีก
มันไหลพี่ฝน
รถมันไหลเหรอ
ไหลเนี่ยไหล
เดี๋ยวโอ้โหแรงไม่พอ
ฉันว่าลงเหอะ
เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเราบินขึ้นไปข้างบนก็แล้วกัน
เฮ้ยทางนี้เขามีโดรนให้ด้วยนะ
ถูกต้องเลยพี่ฝนจะมาพาทุกคนบินขึ้นไปบนโดรนอันนี้แล้วก็พากลับไปที่ตัวเมือง
พี่ฝนจะพากลับไปทำไมอ่ะ
ก็พากลับไปที่บ้านไง
ไปที่บ้านเนี่ยนะ
ใช่แล้วไปที่บ้านที่อยู่ตรงร้านเจลินจีน่ะ
อ๋อเขาเรียกอพาร์ตเมนต์นะตรงนั้นน่ะ
อ๋อนั่นแหละอพาร์ตเมนต์มาเร็วทุกคนขับโดรนกันไปดีกว่านะหนีบินได้ของจริงนะเนี่ย
แล้วบังคับยังไงเนี่ย
นี่ไงกดปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปได้แล้วปุ๊กปีก
บังคับยากชะมัดเลยโดรนเนี่ย
บังคับไม่ยากหรอกกดเดินหน้ามาก็ได้แล้ว
จริงด้วยมันเดินหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ย
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะพาลงไปข้างล่างนะ
ให้ลงไปที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้ไงตรงที่โบสถ์เนี่ยเราสามารถลงมาได้อย่างปลอดภัย
รอด้วยพี่ฝน
มาเร็วเข้าเร็วๆหน่อย
ฮึบ
ปุ๊กปิ๊กนายไปไหนของนาย
ฉันเพิ่งจะกระโดดลงมาได้อะ
เดี๋ยวฉันจะเปิดรถแล้วก็พาไปที่อพาร์ตเมนต์ก็แล้วกันนะ
แล้วพี่ฝนจะเอารถอะไรออกมา
รถก๊อฟ
รถกอล์ฟเนี่ยนะ
ใช่แล้วพี่เอกขับก็แล้วกัน
มาขึ้นมาทุกคน
Let's go go เดี๋ยวเราจะพากันไปที่อพาร์ตเมนต์เห็นได้ข่าวมาว่าตอนเปิดเกมเนี่ยนะเขามีการอัปเดตอีกแล้ว
อัปเดตอพาร์ตเมนต์ด้วยเหรอ
ใช่ <laughs> มาถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
แค่นี้นะ
ยังไม่จบ
เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปเปิดอพาร์ตเมนต์ข้างบนให้นะทุกคนนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้ว
พี่เอกก็เข้าเกมมาแล้วก็เห็นเหมือนกันใช่เปล่า
ใช่เลยอพาร์ตเมนต์อันสุดท้ายเลยอ่ะ
อันไหนอ่ะ
อันสุดท้ายที่เขาเพิ่มเข้ามาน่ะ
อ๋อมีเพิ่มเข้ามาจริงๆใช่เปล่า
นี่
ไหนเหรอ
ช้าจัง
เดี๋ยว ไหนอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาไหนอะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงมาจริงด้วย
อืม
ว้าวเขามีการอัปเดตใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปเปิดมั่งดีกว่า
อ้าวแล้วพี่ฝนจะเปิดทำไมล่ะอันล่างอะ
เอาก็อยากจะรู้ไงว่าพี่ฝนสามารถเปิดได้หรือเปล่า
เอางั้นก็เปิดเลยนะทุกคนนะ
นี่เดี๋ยวจองก่อนจองว้าวเป็นอพาร์ตเมนต์ของฟรีจริงๆด้วย
อ๋อเหมือนกันเลย
ใช่แล้วเหมือนกันเลยแต่แบบว่าอพาร์ตเมนต์อันนี้คืออะไรอ่ะ
อพาร์ตเมนต์ตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าบันทึกเสียง
บันทึกเสียงงั้นเหรอ
พวกดนตรีหรือนักร้องอะไรพวกเนี้ย
พวกเป๊กนายเจออะไรงั้นเหรอ
ฉันเจอกรอง
กรองเหรอ
กรอง
อ๋อมีกลองด้วย
กองชุดอะ
เดี๋ยว ขอเข้าไปเล่นบ้างดีกว่า
เล่นได้เหรอพี่ฝน
เล่นได้เปล่าไม่รู้ เอาแล้วเขากดกันยังไงอะ
ลองเปิดไฟให้นะ
ลองเปิดไฟไหนตุ่มกดอยู่ตรงไหนอะเราตีกลองได้เปล่า
ลองกด F ดูได้เปล่าอะ
กด F ดูกดไม่ได้แฮะ
เอาไฟออกก่อนดิ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆเป็นรูมเมทก่อนก็แล้วกัน
ฉันได้เป็นรูเมทแล้วฉันเล่นกีตาร์ได้ละ
เฮ้ยพวกเป้งนายเล่นกีตาร์ได้แล้วเหรอ
ฉันเก่ง
อ๋อนี่ไงฉันเจอตุ่มกดแล้ว
ตุ่มกดตรงไหนอะ
ตุ่มกดข้างๆนั่นไงมีตุ่มสีขาวๆอยู่
อ๋อมีให้กดเลื่อนตรงเนี้ยเหรอ
ถูกต้องแล้วโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาอัปเดตเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันบ้างดีกว่า
อันนี้เขาเรียกว่าห้องอัดเสียง
อันนี้ห้องอัดเสียงโอ้ทำไมมีหลายห้องจางแห
น่าจะเป็นอัดเสียงเสียงร้องนะอันเนี้ย
นี่ไงเป็นการอัดเสียงร้องเพลงว่างั้น
ใช่ถ้าเป็นอัดเสียงภาคก็จะเป็นอีกแบบนึงอ่ะ
ว่าสุดยอดไปเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่คือแท่นควบคุมทั้งหมดเลยเนี่ย
<laughs> แท่นควบคุมเหรอ
ใช่ก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเพจก็เรียกไม่ถูกมิกเซอร์เนี่ยละมั้ง
โอ้สุดยอดไปเลยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเอาเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้ก็มี
ฝั่งนั้นมีเปียโนด้วยนะจะบอกให้
แล้วตรงนี้คืออะไร
อันนี้คือห้องน้ำไม่ใช่ห้องอัด
ห้องน้ำโอ้ Skibidi Toilet อยู่ในนี้นี่เอง
คือว่าเวลาที่เราเข้าใช้บริการเนี่ยมันก็จะต้องมีครบวงจรนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นคืออะไร
แผ่นไม้กับไฟไง
ไม่ใช่แล้วพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างเหมือนเขาปิดบังอะไรเพื่อเราอยู่แหละ
ปิดบังอะไรกัน
ปิดบังอะไรก็ไม่รู้พี่เอกลองไปดูที่อพาร์ตเมนต์พี่เอกมั่งได้เปล่า
อ้าวมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันก็อาจจะมีอะไรแตกต่างกันก็ได้นะ
งั้นก็ลองขึ้นไปดูดิเผื่อมีของแปลกๆให้ดูด้วย
เออใช่มาอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
มาเร็วเข้านั่นไงมีเส้นทางเหมือนกันจริงๆด้วย
นี่ทุกคนมานี่แล้วเข้า
นายเจออะไรเหรอ
เจอบันไดเฉยเลย
ฮึ มีบังไดจริงๆด้วยแฮะ
แล้วทำไมของพี่เอกมีบันไดอ่ะ
ทำไมมีบังไดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจออะไรเหรอ
ด่านฟ้า
เดี๋ยวก่อนเอาพี่ฝนรู้แล้ว
อะไรเนี่ย
ก็เพกอยู่อพาร์ตเมนต์ชั้นบนสุดก็เลยมีบังได
แสดงว่าที่นี่ต้องมีความลับแน่นอนเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้วแอบอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
ความลับงั้นเหรอ
แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรได้เนี่ย
น่าจะเอาไว้เล่นดนตรีหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในกระเป๋าเลยอะ
อะไรมันจะไปอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวขอกดก่อนก็แล้วกันอ๋อนั่นไงปุ๊กปิ๊กนายเอาออกมาพอดีแหละ
ฮะปุ๊กปิ๊กเอาอะไรออกมา
กล่อง
อ๋อพี่เอกก็ออกมาพี่เอกจะใส่ไฟตรงนี้
นี่ไงในกล่องเห็นเขาบอกว่าเมียนี้มาใหม่ด้วย
อะไรมาใหม่
นี่ไงกองชุด
กองชุดเนี่ยนะจะอยู่ในกล่อง
นี่ไงมีจริงด้วยแล้วขอบอกนี่มันกล่องวิเศษชัดๆแหละ
เอาวางเลยพี่ฝน
นี่วางแล้ว
โอ้โหกล่องชุด
โอ้มีหลายกล่องเลย
โอ้โหกล่องสองชุด
<laughs> โอ้มีเปียโนด้วยแฮะ
นี่เราเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อื่นได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้มีกีตาร์ด้วยอย่างเท่เลยนะเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยกีตาร์อันนี้ฉันใช้ได้เปล่า
ลองดูเลยพี่ฝน
โอ้นี่ไงใช้ได้จริงขอบอก
เป็นไงฉันดีดเก่งก็เปล่า
โอ้ดีดเก่งกันมากเลยเดี๋ยวก่อนนะว่าทำไมนายเปลี่ยนสีได้นะ
กดวางแล้วก็เปิดใหม่ <laughs> กลายเป็นสีอื่นแล้ว
อ๋อจริงเหรอโอ้แสดงว่าอันนี้จะต้องเป็นความลับอันใหม่แน่นอนเลยนะเนี่ย
ก็ดีเลยสิอย่างนี้พี่เอกก็จะเลือกให้เป็นกีตาร์สีเขียว
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องมาตามหาความลับกันต่อดีกว่านะ